ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราตรงได้เดินทางมาบ้านน้องโฟกัสครับท่านผู้ชม มาถามตัวเลขครับน้องโฟกัสเนาะครับเนาะก็บ่ผิดหวังครับน้องโฟกัสนี่บอกสามตัวจังๆครับท่านผู้ชมสามตัวเด็ดๆงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับว่าน้องโฟกัสสิเว้าตัวเลขสามตัวเด็ดๆเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ กำลังกินขนมครับท่านผู้ชม ไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับน้องโฟกัสสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยย่างมาครับด้วยนะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ย่างมาครับบ่าวแอมเราทงเลยครับ บักละมื้อนี้วันหยังนอ
วันนี้วันหยัง
คือบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะครับ
วันนี้วันหยุดครับ
วันหยุดเนาะวันเสาร์โอ้เก่งหลายครับท่านผู้ชมเก่งหลายครับผมโอ้ยเอาขนมมาฝากน้องโฟกัสครับท่านผู้ชม
บักง่ายฝันเห็นรถไถคันเก่า
ฝันเห็นรถไถคันเก่า
บักง่ายเอารถไถไปไถนาน้ำโพครับ
โอ้ยบ่ไปย่างมาพี่ย่างมาพี่บักหน้าย่างมาพี่
ครับ
ย่างกลับไปในบ้านตัวเนาะครับเนาะ ซื้อขนมมาฝากน้องโฟกัสครับท่านผู้ชม ย่างกลับมาในบ้านกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สามตัวตรงๆครับท่านผู้ชม
อันนั้นทั่วเที่ยงอยู่ใส่
พ่อเชื่องติดธุระสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณแม่น้องโฟกัสเนาะครับท่านผู้ชม ร้านขายของครับร้านขายของ อันบักลาฝันเห็นรถไถคันเก่าบ่
บักง่ายเอารถไถไปไถนาน้ำเขาน้ำค้ากับพ่อครับ
โอ้เอารถไถไปไถหน้าน้ำพอ
พ่ออันนั้น
พ่อไถแล้วยัง
พ่อไถ พ่อเอาไปไถนาอีกแล้วครับ
โอ้แสดงว่ามาบ่เจอเลยรถไถเนาะ
ครับ
โอ้ยเก่งหลายบักไถบักนาย ขับรถไถยกล้อบ่ โอ้เก่งหลายงวดงวดของหันกันยกล้อเด้อครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยางมาตั้งผิดแล้วครับสิพาไปเบิ่งหยังนอ
ครับ
หึ โอ้มานั่งรถ มานั่งกับรถพ่วงครับท่านผู้ชม มานั่งทึ่งรถพ่วงเนาะครับเนาะ น้องโฟกัสนี่เป็นเล็กน้อยสลาดเสลียวครับท่านผู้ชมเนาะ ไว้พิบปฏิภาณดีไม่ใหญ่เพิ่นก็มาแล้วครับ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะแม่ใหญ่สวัสดีค่ะ
โอ้เนาะครับเนาะก็มาถามตัวเลขครับน้องโฟกัสน้องโฟกัสฝันจังไดอีกครับ
ฝันเห็นรถแตกๆครับ
ฝันเห็นรถอีแต๊กๆคูโบต้าคันเก่านั่นล่ะ
ครับ
โอ้ ฝันว่าเกี่ยวเป็นแนวใดบักล่ะ
อันนั้นยกล้อครับ
ยกล้ออีกแล้ว <laughs> ครับผมนะคนมักรถไม่ใหญ่เพิ่นเอาเพิ่นย่างไปเพิ่นละครับท่านผู้ชมย่างไปเพิ่นละคุณยายเนาะครับเนาะ คุณยายน้องโฟกัส มารอบนี้ก็บ่เห็นรถไถอีแต๊กๆคือเก่าล่ะครับ พ่อเพิ่นเอาไปไถนาครับท่านผู้ชม แต่น้องโฟกัสงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนั่นสามตัวตรงๆครับท่านผู้ชมออกสามตัวตรงๆเนาะครับเนาะแต่เป็นตัวโตจักหน่อยครับกลับหน้ากลับหลังก็ถือสองตัวนํเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมเราทงก็เลยมาติดตามให้อีกครับฝันเกี่ยวแกกับรถคันเก่า สิเป็นตัวเลขตัวใดนอน้องโฟกัส
หกเก้าศูนย์ครับ
หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขหกเก้าศูนย์เด้อครับเป็นเลขสามตัวอีกแล้วครับท่านผู้ชม เลขสองตัวละบักละ เลขสองตัวมีบ่
มีครับ
มีเว้าเว้าให้ เอฟ ซี น้องโฟกัสฟังนะครับ
มีหกแปดศูนย์ครับ
หกแปดศูนย์ อ่าตัวมีแต่เลขสามตัวครับครับผมโอเคโอเคเนาะครับเนาะให้สองหางอีกแล้วครับท่านผู้ชมให้สองหางอีกแล้วครับ นี่ละก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับกับน้องโฟกัสครับ
บ้าบ้าเอ็ม
ครับผม
อันนั้นยายเรียนไปใส่
ยายเลี่ยน ยายเลี่ยนเบาแอมเอาไปถ่ายลงคลิปแล้วครับผม ถ่ายลงคลิปมาเมื่อกี้นี่ครับ
ไปใส่ยายเรียน
ยายเลี่ยนอยู่บ้านครับ
บ้านเลย
ในเมืองในเมืองศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม น้องโฟกัสนี่ครับเป็นเด็กน้อยสลาดเบิ่งคลิปเบาแอมเลาะทงตลอดได้ครับท่านผู้ชม <laughs> ในเบิ่งเบิ่งคู่มืออยู่บ่บักละเบิ่งคู่มือบ่ โอ้ยเบิ่งครับท่านผู้ชมอยู่ปอไดนอครับ
แม่บอกว่าอยู่ใส่
<laughs>
บ้านสาม
อนุบาลสามครับท่านผู้ชมถามแม่ก่อนครับแม่มันก็นั่งอยู่ตั้งคุณครับ <laughs> ยกมือขึ้นสามนิ้วครับว่าอนุบาลสามเนาะครับเนาะ ครับผมทะเบียนรถบ่มีเด้อครับท่านผู้ชมทะเบียนรถบ่มีครับ
เรียนรถใส่ครับ
อืม เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ลองเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางกับน้องโฟกัสครับเด็กมีเซนส์ครับผม เด็กมีเซนส์เด็กน้อยสลาดครับ เบิ่งคลิปบ่าวแอมเราทงนี่คู่มือว่าซั่นครับท่านผู้ชมแม่เพิ่นว่าถามหา คุณยายเลี่ยนนะครับเนาะ คุณยายเลี่ยนเพิ่นก็เป็นผู้บอกเลขแม่น คือกันครับกับน้องโฟกัส แต่งวดนี้น้องโฟกัสได้สามตัวเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ
สามตัวสองหาง
ครับผมสามตัวสองหางครับท่านผู้ชม น้องโฟกัสอวยพรเป็นบ่
หนูควรอันนั้นไอแอมไปสัมภาษณ์น้องน้องธันวายัง
โอ้ยน้องท่านเบิ่งน้องท่านว่าอีกวะ
น้องทว่าสองกล่องกับเป็นรูปแบบนั้นน้องธันวา
โอ้ <laughs> ครับครับแมนแมนแมนเห็นรูปปักไม้กับน้องท่านว่าถ่ายคู่กันเนาะ บ่าวแอมเราทงถ่ายน้องโฟกัสแล้วก็สิไปหาน้องท่านว่าครับ ก็สิไปหาน้องท่านว่าครับมื้อนี้
หาน้องธันวาแล้วก็สิไปหาไผ
ไปหาน้องท่านว่าก็เดินทางไปหา น้องไม้แก้ว เนาะครับ บัดนี้
ไปที่นี่ก็สิไปหาไผอีกค่ะหาน้องไม่เก็บเสร็จแล้ว
ก็กลับบ้านครับ
เอากูไปหาไหนหน่อย
นาน้อย โอ้นาน้อยนาน้อยไปเบิ่งคลิปทุกคลิปอีหลีตัวครับท่านผู้ชมนาน้อยนี่เพิ่นถูกไฟช็อตตายครับท่านผู้ชมตายแล้วฟื้น เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี อยู่ครับตัวนี้ก็สำคัญคือกันครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผม ก็ขอขอบคุณน้องโฟกัสได้หลายครับที่ให้ตัวเลข เด็ดๆ เอฟ ซี กับบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อย
สิบหก
โอ้ขอโทษครับวันที่สิบหกครับวันที่สิบหกวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเด็ดครับสามตัวครับเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม
ต้องหันบักง่ายเรียนเจ้าของว่าเห็นรถบ่าวแอม
โอ้ยแล่นไปขอกงัวเห็นรถบ่าวแอมไปลัดทางเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับผม ขอบคุณครับน้องโฟกัสขอบคุณครับ สวัสดีครับครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องโฟกัสครับ น้องโฟกัสครับ บอกเลขสามตัวครับท่านผู้ชมฝันว่าได้ครับรถอีแต๊กยกล้อเนาะครับเนาะ แต่หันบ่เห็นรถอีแต๊กพอเอาไปไถนาครับท่านผู้ชมพอเอาไปจอดไว้หน้าไปไถหน้าวานเข่าเนาะครับเนาะ แต่น้องโฟกัสนี่ก็บ่พลาดที่จะบอกเลขสามตัวครับเป็นตัวนี้แหละครับท่านผู้ชม สองหางครับสองหาง หกเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ หกแปดศูนย์หกแปดศูนย์ครับ แต่กับโบแนโบนอนนะครับท่านผู้ชมเนาะหกเก้าเก้าหกมันออกแล้วอาจสิมาสลับกันอีกก็ได้ครับท่านผู้ชม นี่ล่ะ ครับ ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาทามันเข้ากับเลขฝันของ เอฟ ซี ครับ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับน้องโฟกัส หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ หกแปดศูนย์ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภกับน้องโฟกัสครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ ครับผมท่านผู้ชมเนี่ยก็เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านของน้องโฟกัสครับ